สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง เทวตานัง สัพเพสัง สัตตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ขอถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แด่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีคุณมารดาบิดา เป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุสาธุ สาธุ อนุโมทามิ
สาธุ
นะมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการทำบุญในวันนี้ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้
สาธุ
สาธ
ุ
ขออนุโมทนาในความภาคเพียรความอดทน ในการฝึกฝนตนเองของพระคุณเจ้า วันนี้เดินทางตั้งแต่เช้านะครับ ประมาณสิบเอ็ดกิโลโดยประมาณ เราก็ได้อดทนได้ฝึกฝน ได้ขัดเกลาเอาชนะ ความขี้เกียจขี้ค้าน และก็หวังที่จะเอาชนะความโลภ ความเห็นแก่ตัว เรียกว่าความชั่วทั้งหลาย และในการปฏิบัติเราก็หวังละความโกรธความไม่พออกพอใจ ความอิจฉาริษยาความน้อยอกน้อยใจ ซึ่งมันเป็นเหตุแห่งความทุกข์ และผลที่เราอยากได้รับ ในการฝึกฝนตนเอง ก็คือทำอย่างไรเราจะสามารถที่จะ ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ไม่หลง ไม่ปล่อยไม่ทำให้ตนเองต้องเป็นทุกข์ กับสิ่งที่เรามีที่เราเป็น ถึงแม้ว่าเราจะมีถึงแม้เราจะเป็น ทำอย่างไรเราจะไม่ทุกข์กับสิ่งเหล่านั้น ซึ่งเราก็จะต้องไม่ประมาท เราต้องทำให้เกิดคุณเกิดประโยชน์ และเราก็ต้องปล่อยวางให้ได้ แล้วก็ต้องขออนุโมทนากับญาติโยมนะ ญาติโยมมาทำบุญวันนี้ บุญเกิดขึ้นแล้วที่ใจ ผลหรือว่าประโยชน์ โยมจะได้รับ ในส่วนที่เราจะได้รับผลแห่งบุญ ในปัจจุบันนี้ก็ดีในภายภาคหน้าก็ดี อันนี้ให้เราเชื่อในบุญให้เราเชื่อในคุณงามความดี ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นที่พึ่งให้กับเรา แต่ว่าการที่เราทำบุญจะให้ได้ประโยชน์อย่างสูงสุด เราต้องทำบุญเพื่อละความโลภด้วยละความเห็นแก่ตัวด้วย ทำบุญที่จะละความโกรธ ไม่ทำบุญด้วยความโกรธไม่ทำบุญด้วยความไม่พอใจ หรือว่าความรู้สึกที่แบบ มีความอิจฉามีความน้อยใจ ในการทำบุญนั้น และที่สุดแล้วในการทำบุญของเราเนี่ย ก็ขอให้เราทำเพื่อละทำเพื่อสละทำเพื่อปล่อยวาง ถ้าเราสามารถทำได้อย่างนี้ บุญนั้นก็จะมีคุณค่ายิ่งขึ้นไปกว่าธรรมดา คือธรรมดานี้ทำให้เรามีความสุข ถ้าเราทำได้อย่างนี้มันก็จะยิ่งขึ้นไปที่ทำให้เราสามารถ พ้นจากความทุกข์หรือว่าอะไรที่มันทำให้เราเกิดความไม่พออกพอใจ นำไปสู่ความพ้นทุกข์ที่สุด คือพระนิพพาน ฉะนั้นทำบุญละความโลภนะทำบุญละความหลง ความยึดมั่นถือมั่นความโกรธความไม่พออกพอใจความอิจฉาริษยาแล้วท่านจะได้คุณค่า ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดีจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ